สวัสดีค่ะกลับมาพบก,กับช่องชมพู่พันธพั์อีกเช่นเคยนะคะเหมือนเดิมเลยค่ะทําการแพ็คสินค้านะคะดีคอนแทกนะคะสารอาหารเสริมที่ช่วยในเรื่องของการฟื้นฟูเซลล์วดวงตานะคะตราผ้าตามัวนะคะแพ้แสงแพ้ลมคันตาเคืองตาน้ำตาไหลาตาเป็นต้อแสบตานะคะสามารถสั่งดีคอนแทกต,ตัวนี้ไปทานได้เลยค่ะนี่เรากําลังจะ ทยอยแพ็กส่งให้ลูกค้าทุกบ้านนะคะออเดอร์ล้มมือมากๆเลยค่ะลูกค้าทานดีเห็นผมอย่างชัดเจนสนใจนะคะสั่งซื้อตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะรับรองดีแน่นอนดวงตาคุณอ่อนล้าเต็มทีหลังจากผ่านการใช้งานมาตลอดหรือเปล่าถึงเวลาแล้วที่จะดูแลดวงตาเพื่อสุขภาพที่ดี D contact สุดยอดผลิตภัณฑ์คายดีอันดับหนึ่งในเอเชีย ด้วยนวัตกรรมนาโนเทคโนโลยีซึ่งร่างกายดูดซึมได้อย่างรวดเร็วสารซานโทฟิลและคลายท็อกซาตินที่สกัดจากดอกดาวเรืองจะเข้าไปบำรุงกอประสาทต,ตาและสามารถคงอยู่ในตาเพื่อฟื้นฟูด,ดวงตาได้ดีขึ้นดีคอนแทคช่วยบำรุงดวงตาเหมาะสำหรับผู้ที่มีปัญหาสายตาและดวงตาอาทิจอประสาทต,ตาหลุดลอกตอหินต้อกระจกจอประสาทต,ตาเสือ่อมจอตาเปลี่ยนแปลงจากโรคเบาหวานสายตาพร่ามัว สายตาสั้นสายตายาวสายตาเอียงตาบอดสีตาล้าจากการทำงานหนักผู้ที่ใส่คอนแทคเลนเป็นเวลานานตาแห้งหุนในลูกตาเสือ่อมเยื่อบุตาอักเสบดีคอนแทคช่วยส่งเสริมการมองเห็นช่วยป้องกันจอตาเสือ่อม